บ
ครับโจเซฟ จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์
และอยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ครับ ก็มีอะไรพี่แสงมีดวงสมพงษ์
ก็คือเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายเชิญเนาะตอนนี้โจเซฟอายุเท่าไหร่แล้ว
20
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็178
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็68 69
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสามารถเนาะ
ครับ
โจเซฟเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยโจเซฟศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธกันไปทีเนาะโจเซฟล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ครับ ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ใจเพชรสิงห์เมืองครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
147ครับ
147วันนี้ต่อย
ไปแทน
155เลยเนาะ
ครับ
เลยปล่อยขึ้นมาต่อย
ครับ
แล้วละช่องเจ็ดที่เคยมาต่อยยัง
ยังครับ
ออกครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
ตื่นเต้นไหม <laughs> แต่ตอนบ่ายท่านตื่นเต้นนะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็ซ้อมครับ
เป็นไงบ้าง
เกินปอนด์นิดๆ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มแล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณ 2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ของเรา
ก็เป็นร้อยครับ
คนประเทศ
สโลวาเกีย
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่3ช่อง7สี
ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ผมว่า